สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารทางการเมืองที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ หลังจากที่มีกรณีของ เดวิด สเต็กฟรัส ซึ่งเป็น นักวิชาการ สหรัฐ เป็นผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ The Isan Record และเป็นอดีตผู้อำนวยการโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษา CIEE ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยนะครับ ล่าสุดนั้นก็ถูกทางการไทยระงับวีซ่า ไปเป็นที่เรียบร้อย แน่นอนครับหลายคนก็บอกว่านายคนนี้เป็น CIA ของสหรัฐอเมริกาที่เข้ามาสร้างความปั่นป่วนในประเทศไทย เป็นคนที่ สนิทสนมกับส.ศิวรักษ์และก็เป็นคนที่ผลักดันให้ไผ่ดาวดินนั้นเข้าสู่วงการการเคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่จนทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ทำให้เรื่องนี้เนี่ยนะครับถูกขยายผลมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชม การขยายผลนั้นเนี่ยนะครับก็การไปสืบเสาะหาว่า มีใครอีกบ้าง ที่ ต้องสงสัยว่าเป็นนักวิชาการจากต่างประเทศ แล้วก็มาแฝงตัวอยู่ในคราบของนักวิชาการแฝงตัวอยู่ในคราบของ NGO ต่างๆเนี่ยนะครับแล้วอาศัย รั้วชายคาของมหาวิทยาลัยในประเทศไทย ดำเนินการ นะครับในการเคลื่อนไหว ทางการเมืองนะครับ มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองในเรื่องต่างๆเนี่ยอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเนี่ยนะครับ ล่าสุดเนี่ยพอมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เลิกจ้างทางด้าน ดร.เดวิด สเต็กฟรัสนะครับแล้วก็ทำให้ วีซ่าการทำงานนั้นก็ขาดไป เดวิดก็ไปขอวีซ่าใหม่ นะครับไปขอวีซ่าใหม่แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้ขอในนามของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับแต่ว่าไปขอ ในนามของ บริษัท Buffalo Birds Production ซึ่งเป็นบริษัทที่เข้าไปบริหารเว็บไซต์ The Isan Record นั่นแหละนะครับ ทันทีที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เลิกจ้างดร.เดวิดก็มีรายงานด้วยนะครับว่าล่าสุดเนี่ยอาจารย์คนใหม่ที่จะไปทำหน้าที่แทนก็คือ ใครล่ะนะฮะใครล่ะปรากฏว่า เพจ Facebook The เมตตาดีเนี่ยนะฮะเขาก็เลยไป โพสต์ข้อความเอาไว้ บอกว่ารีวิวอาจารย์ประสิทธิ์ number 2หรือว่า number 2เนี่ยนะฮะที่อาจจะขึ้นมาแทนอาจารย์เดฟ สเต็กฟรัสเดฟ สเต็กฟรัสก็คือเดวิด สเต็กฟรัสนะฮะ นั่นก็คือ จิมมี่บูชานัน นะจิมมี่บูชานัน เป็นอาจารย์จาก City University of Hong Kong นะฮะ Visiting Lecture มหาวิทยาลัยมหิดล ผู้เป็น mastermind ของบุญเกื้อหนุน หรือว่าฟรานซิส ผู้ยกม็อบไปคุกคามขบวนเสด็จพระราชินี กล่าวหาว่าในหลวงแทรกแซงการเมือง และก็สนับสนุนการแก้ไข กฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับ แล้วก็มีการให้ข้อมูลต่อเนื่องเนี่ยนะครับว่า สำหรับนายจิมมี่บูชานันผู้เป็น mastermind ของบุญเกื้อหนุนหรือว่าฟรานซิสเนี่ย นะครับเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมา ศาลก็มีคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราวนะครับสำหรับบุญเกื้อหนุน ในคดีขวางขบวนเสด็จพระราชินี โดยวางเงินคนละ 200,000 บาท อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อตรวจสอบในบัญชีทวิตเตอร์ของนายจิมมี่เนี่ยคุณผู้ชม พบว่ามีการเคลื่อนไหวถึงสถาบัน แล้วก็ติดแฮชแท็ก save บุญเกื้อหนุน เมื่อครั้งที่บุญเกื้อหนุนเนี่ยบุกขวางขบวนเสด็จด้วย ดังนั้น การเป็น mastermind ที่บุญเกื้อหนุนให้ความเคารพนับถือยังไม่แน่ชัดว่าอาจารย์คนนี้ จะอยู่เบื้องหลัง ที่ยุให้ทำสิ่งไม่บังควรด้วยหรือไม่ ทั้งนี้เนี่ยสังคมก็ได้มีการตั้งคำถามอีกด้วยว่า เหตุใดสองอาจารย์ก็คือเดวิดสเต็กฟรัสเนี่ยนะครับ แล้วก็จิมมี่บูชานันเนี่ยนะที่มีความ คิดมีแนวคิดเป็นภัยของประเทศชาติ ถึงได้เข้ามาทำงานในมหาวิทยาลัยระดับประเทศได้ ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังกันแน่ คำถามนี้ ก็เลยเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ว่านอกจากสองคนนี้ ที่ล่าสุดนั้นน่าจะเป็นการ ถูกเปิดเผยตัวตนอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีอาจารย์ในมหาวิทยาลัย อื่นๆอีกหรือไม่ ที่เป็นอาจารย์ชาวต่างชาติแล้วเข้ามา กระทำย่ำยีเนี่ยนะครับโดยการใช้รั้วชายคาของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ในการกระทำสิ่งที่ไม่บังควรกระทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องของการบั่นทอนความมั่นคงในประเทศและกัดเซาะสถาบันเนี่ยนะครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญ เวลานี้หน่วยงานด้านความมั่นคงเองเนี่ยนะครับก็คงจะต้อง ไปสืบเสาะไปไล่ดูถามว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงไล่ดูได้ยังไง เบื้องต้นเลยเนี่ยนะครับ ก็ฝากหน่วยงานความมั่นคงก็ไปดูจากบรรดาอาจารย์เนี่ยนะครับ ที่ชอบลงชื่อ เข้าชื่อกันในการเรียกร้องโน่นเรียกร้องนี่โดยเฉพาะการเรียกร้องที่เป็นการหมิ่นเหม่นะครับในการ ละเมิดสถาบัน เรียกร้องในการแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 นะครับหรือว่าลงชื่อเข้าชื่อเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่กระทำผิด ตามความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ก่อน ไปไล่ดูเลยนะครับว่ามีอาจารย์ในมหาวิทยาลัยก่อนหน้านี้มี 250 คนมี 180 คนที่เข้าชื่อกันในประเด็นเหล่านี้เนี่ยนะครับอย่างต่อเนื่องหลายครั้งหลายคราเนี่ยก็เอาลิสต์รายชื่อเหล่านั้นมาแล้วก็ตรวจสอบย้อนหลังไปนะครับว่า ใคร มีพฤติกรรมอย่างไรและที่ผ่านมามีผลงานทางด้านวิชาการเป็นอย่างไรและเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะครับ มีการกระทำนะครับ อย่างไรบ้าง ก็คิดว่าเส้นทางในการสอบสวนพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะก็คงไม่น่าจะยากเกินความสามารถของเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความมั่นคงอย่างแน่นอน นะครับ เวลานี้ถึงเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ที่ หน่วยงานความมั่นคง จะต้องดำเนินการเรื่องราวเหล่านี้ อย่างจริงจังไม่ควรปล่อยผ่านนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเราก็จะเห็นว่า สถาบันเบื้องสูงของไทยเรา กำลังถูกกัดเซาะถูกบ่อนทำลาย จากผู้ไม่หวังดีเนี่ยนะครับ อย่างต่อเนื่อง